ACT ขอแสดงมุทิตาจิต ขอแสดงความยินดี กับพระดราม่าลูคัส ทางโครงการได้คัดเลือกพระดราม่าลูคัสเข้าร่วมโครงการ ชาวออสเตรเลีย ท่านได้บวชเป็นพระภิกษุกับท่านชยสาโลสายหลวงปู่ชา ทางโครงการตามรอยบาทพระศาสดาได้คัดเลือกท่านได้ร่วมเดินทางในการแสวงบุญสร้างบารมีที่ประเทศอินเดีย นับว่าเป็นความภูมิใจของ ACT อย่างมาก ที่หลังจากจบโครงการแล้ว ท่านเป็นพระภิกษุชาวออสเตรเลียที่พูดภาษาไทยได้ และได้เริ่มสร้างวัด
ขอนอบน้อมถวาย
และเผยแผ่พระธรรมคำสอน
ความเคารพ
ตามหลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ACT ตามรอยบาทพระศาสดา
ทรง
เราได้ทำโครงการนี้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา
เป็นที่พึ่งของเหล่า
4ปี
มนุษย์และเท
ในการสนับสนุนสายการบิน
วดา
ให้กับพระภิกษุและสามเณร
นับอสงไขยเวลาอัน
แม่ชีและฆราวาส
Hello ACT
ยา ว
One White One Love Project.
นา น
I'm Datit from Thailand. I would like to share my love and peace
ทรง พบความสุขจริงแท้ของ
to all people of the world.
ชีวิต
Love ACT. Bye bye.
การให้แบบวันเวทำได้ไม่ง่าย
ทรงรู้แจ้งความจริง
คนเห็นตรงตามเรา
สรรพสิ่ง
ที่จะให้จริงๆไร้เงื่อนไข ไร้อคติ
ทรงประกาศพระศาสนา
หาได้ยากยิ่งเราภูมิใจ
ไม่ทอดทิ้ง
ที่ทำมาตลอด 4 ปี กลุ่มที่
สรรพชีวิต
1 เราจัดที่พักให้กับพระภิกษุสามเณร
ทุกดวงจิต ให้พบ
และฆราวาสพักที่วัดอโศกมหาราชพุทธคยา
ธรรม ทรงพระฉับพลัน
ของพระอาจารย์วิเชียร ACT ดูแลด้านอาหารและการดูแลเป็นอีย่างดี
รัง ส
พระภิกษุในโครงการจะต้องออกบิณฑบาตเป็นกิจกรรม
ทรงพระสิริ ทรงธรรมและทรงศ
ทุกๆวัน เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรีมชาวอินเดีย
ล
เพื่อเผยแผ่ธรรมะอันบริสุทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทรงตรัสรู้พระสัทธรรม ประเสริฐยิ่ง
ACT จะคัดเลือกพระภิกษุในโครงการ
พระจอมมุนีทรงมีชัย
ที่ไม่เคยเดินทางมาประเทศอินเดียมาก่อน
ชนะมาร
ACT จะเดินหน้าทำความดีนี้ถวายพระพุทธองค์
ทรงบรรลุ พระธรรม อันประเสริ
ด้วยรักและศรัทธา
ฐ
ขอบคุณทุกๆพลังงานทุกๆจิต
รู้แล้วตรัสเพื่อสรรพสัตว์
ที่ส่งกระแสความรักความเมตตา
ทั้งหลาย
ขออนุโมทนาบุญกับพระดามาลูคัส
ทรงโอบกอดสรรพชีวิต
หลังจบโครงการท่านได้อยู่ต่อที่ประเทศอินเดีย
ทุกใจ กาย
และได้สร้างวัด
ด้วยความรักสงสารเปี่ยม
ที่ประเทศอินเดีย พระภิกษุในโครงการจะต้องแผ่เมตตาและนั่งภาวนา
เมตตา ด้วยวิธีแห่งพุทธเมตตา
ตลอดโครงการของ ACT
มหากรุณาประเสริฐยิ่ง
ACT ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุข
มหาปัญญารู้แจ้งสรรพสิ่ง
จงหลุดพ้นเถิด จงหลุดพ้นเถิด จงหลุดพ้นเถิด
เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นผู้นำทางชีวิตผู้ยิ่งใหญ่
การให้ต้องให้แบบไร้เงื่อนไข ให้แบบวันเว ให้แบบ
โปรดเวไนให้พ้นวัฏสงสาร
พระอาทิตย์ที่ส่อง ประกายแสงแบบวันเว
รู้แจ้งพระสัมมาสัมโพ
ACT ได้จัดสรรให้แม่ชีและพระภิกษุบางส่วนได้ร่วมคณะ
ธิญาณ ภาเวในพบจุดหมายคือนิพ
แสวงบุญศรีสังเว เป็นคณะที่สอง
พาน
ด้วยบุญกุศลที่ได้ทำความดีนี้ จนทำให้คณะการเดินทางเ
ACT One Voice One Love Project I am แม่ชีบรรจงจิตรุ่ง
ป็นไปอย่างราบรื่น และสำเร็จ
For วัดดีวิสุทธิธรรมหลวงพ่อไก่สุพรรณบุรี
ลงด้วยดี
I want
ขอ
ขอบคุณ
to share
ถือ
วัด ดีวิสุทธิ
my love
พระพุทธ
ธรรม
and peace
เจ้า
หลวงพ่อไก่
to
เป็น
และแม่ชี
people of
สรณะ
พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปที่ให้การสนับสนุนให้โครงการนี้
the world. Love ACT.
เป็นที่พึ่งที่พักพิงอิง
สำเร็จ อนุโมทนาบุญและขอบคุณทุกๆท่าน
อาศัย
อนุโมทนาบุญกับพลังธรรม
ขอพระธรรมอันวิเศษ
พลังบุญ พลังบารมี จากพระภิกษุสงฆ์ทุกๆรูปที่ได้ให้กำลังใจ
แจ้งที่ใจ ทุกที่วาราตรีทุกลม
จนคณะ ได้ดำเนินไปอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
หายใจ
ขอถวายความดีนี้
ขอวิถ
แด่องค์สมเด็จีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แห่งพุท ธะ ทรงประทาน
ขอถวายตัวเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ขอเดินในทางมรรคมีองค์แปดตลอดไป
จงเติบโตเจิดจรัสสว่างสวย
ACT ขอเป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุสงฆ์ชาวออสเตรเลีย
ขอนอบน้อมพระพุทธเจ้า ผู้ทรง
พระ
ใจ
ดามา ลูคัส ขอให้ได้สร้างวัดได้สำเร็จ
นอบน้อมวิมุตติธรรมตรา
สมบูรณ์ และได้เผยแผ่พระธรรมคำสอน
นิพพาน
พระสัทธรรมแท้
ด้วยวิธีแห่งพุทธเมตตา
แด่ชาวพุทธอินเดีย ตลอดไป
มหากรุณาประเสริฐยิ่ง
ขออนุโมทนาบุญ ในความดีนี้
มหาปัญญารู้แจ้งสรรพสิ่ง
ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา
เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
สังฆบูชา
ทรงเป็นผู้นำทางชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ โปรดเวไนให้พ้นวัฏสงสาร รู้แจ้งพระสัมมาสัมโพธิญาณ ภาเวไนพบจุดหมายคือนิพพาน
ACT ขอสนับสนุนในการบริจาคหนังสือธรรมะขององค์หลวงตาณรงค์ศักดิ์ ขีนาลโย ภาษาอังกฤษ และหนังสือสวดมนต์ภาษาอังกฤษบาลี เพื่อใช้ในการสวดมนต์ที่ประเทศอินเดีย ถวายเป็นพุทธบูชา